อันนี้สวนยางนี่ไม่ใช่ของผมนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มาตัดหญ้าอีกแล้วครับ ยังไม่ไปไหนครับวนเวียนอยู่กับตัดหญ้านี่แหละ พอดีพายุ โนอึนเนาะ เพิ่งจะจางๆไป ก็เลยมาตัดหญ้า ตัดใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง ก็เหลืออีกไม่มาก อากาศวันนี้ก็ ครึ้มๆนะครับ ครึ้มๆอบอ้าวร้อนอบอ้าว เดี๋ยวจะให้ พี่น้องได้ดูสภาพ ที่ตัดไป ส่วนหนึ่งที่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับ หญ้าโลกเลยพี่น้อง นี่ก็ต้นมะละกอ ปลูกไว้ตามคะนานะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะพี่น้องต้นมะละกอสองต้นเนี่ย แต่ดกมากๆเลย แล้ว ผมมาสังเกตดินคะนาผมนี่มันจะเป็นดิน มันจะไม่แน่นนะพี่น้องคะนาไม่แน่นเราเดินไปนี่มันก็ก็จะยวบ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 ไปเนี่ย สงสัยเป็นเพราะดินมันหลวมมันโป่ง รากมันหากินได้สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยเราไม่ได้ใส่เลย มะละกอสองต้นเนี่ย นี่ครับ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ ได้ต้นมาก็มาปลูกเลย นะครับ ดกมากๆเป็นต่อไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ย เนี่ยดู ที่เห็นอยู่โน่นเป็น ข้าวโพดนะพี่น้อง ข้าวโพดติดแปลงมะพร้าวนี่แหละครับ ข้าวโพดก็นั่นปลูกประมาณ เกือบจะสองไร่นะครับ ก็พอดีว่าจะทำ เป็น แบบ ยังไงล่ะเป็น เกษตรอินทรีย์นะพี่น้อง เราไม่พ่นยาไม่อะไรเลย โอ้โหดูไม่ได้เลยพี่น้อง หนอนลงมัน เก็บไปกินเก็บไป แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติญาติกินกินไป นี่ครับ ตัดใกล้จะเสร็จแล้ว นั่นเหลืออยู่ทางโน้น เดี๋ยวทางโน้น ประมาณ สองสามคัน นี่ครับแถบนี้ นี่ตัดหมดแล้วครับเนี่ยอย่างหนาเลย <coughs> ก็เดี๋ยวขอไปตัดหญ้ากันก่อนนะครับ ตัดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ดูครับ ในที่สุดก็เสร็จสักทีครับพี่น้อง ผมปั้มอยู่กับหญ้าตรงนี้ สองวันเลยนะพี่น้อง เพราะหญ้ามันหนามากๆเลยครับ ฝนก็ใกล้จะมาแล้วครับ ดูครับ เสร็จงานแล้วกลับบ้านครับ เหมือนจะล้ม ต้องหาไม้มาค้ำนะ สำหรับวันนี้ก็ คงต้องจบเพียงแค่นี้แล้วครับพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำ คลิปใหม่ๆผมพยายามที่จะ หาสาระให้พี่น้องอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งบ่นว่าเอ๊ะคลิปนี้มันมันไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> ก็กำลังพยายามอยู่ครับ กำลังจะหาสาระให้อยู่ครับ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนไม่มีสาระ <laughs> ก็ ไงก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ